ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ แจ็คนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำตามคำขอของทุกคนนะครับก็คือ ในการให้แจ็คมาร้องเพลงกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งในวันนี้นะผมจะมาเล่นใต้หลังคานะฮะไม่ใช่ใต้หลังคา เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเค ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าแจ็คนะครับต้องมาร้องเพลงกับ คนอื่น หรือไม่ก็ร้องเพลงคนเดียวก่อนนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเลือกสถานที่ร้องเพลงก็คือใต้หลังคานั่นเองนะ กดจอยไปเลย โอเคนะฮะ เดี๋ยวขอเลือกเพลงสักครู่นะฮะ โอเคนะครับ ได้เพลงโปบี้โปนะฮะ ปาโปโป ปาบีโป โปชิปาโปโป ผมเปลี่ยนท่านะครับ คุณคงจำท่านะครับ คือ วันนี้นะผมเปลี่ยนท่าให้แจ็คนะครับ เป็นท่าของสปิริตนะฮะ ท่าของเซนไฟเป็นวิญญาณนะฮะ มันก็เลยเป็นท่าแบบประหลาดประหลาดหน่อยฮะ โอเคนะครับ มาปีเจอมา ถ้าใครอยากรู้นะครับ เปลี่ยนท่าตรงไหนครับ เปลี่ยนท่าตรง มุมซ้ายล่างครับ ตรงนี้นะฮะ โอเค โอ้ย วันนี้ก็ยังเป็นหวัดเหมือนเดิมนะฮะ ไม่เปลี่ยนฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเล่นเสร็จก็แล้วกันนะฮะ โอเคนะครับ ผมเพิ่งกินข้าวมานะ ผมก็เลยแบบรู้สึกแบบอิ่มๆ หรือรู้สึกคอแห้งๆหน่อยนะครับ ผมกินน้ำมาแล้วนะ ก็เลย ยังแบบ รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ในสถานที่นี้นะครับ ก็คือใต้หลังคา ซึ่งมันจะมีอีกสถานที่หนึ่งที่เราสามารถร้องเพลงตรงนั้นได้นะครับ คือตรงนั้นนั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าขึ้นไปตรงไหนนะครับ มันมีทางขึ้นตรงนี้นะฮะ เนี่ยฮะ ปีนบันไดมาครับ ปีนแบบเป็นสไปเดอร์แมนมาเลยนะฮะ แล้วก็จะเจอกับลำโพงนะครับ <coughs> โอเคนะฮะ อ้าวเพื่อน มาแข่งร้องเพลงกับฉันไหม เดี๋ยวผมเลือกเพลง B-side ดีกว่าครับ เอาโปบี้โปแบบ normal ดีกว่านะฮะ โอเคไปเพื่อน โอเคผมยังไม่เปลี่ยนท่านะฮะ มาโป มามีโมโปโป โปปาโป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  มีรา มา มีมา โบบีบาโบวีอา บาลีปาโปบาลีปาโป โอ้เพื่อนก็ดูไม่ไหวนะครับผมดูแล้วเพื่อนคงไม่ไหวแล้ว เห็นน้ำลายหยด โอ้โห ผมไม่ทันจริงๆนะฮะ นี่ขนาด normal นะเนี่ย แบบมันโคตรยากเลยฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ซิกแล้วครับซีบาโบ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 โอ้แบดแบดแล้ว ผมพยายามไม่พูดก็แล้วกันนะครับคือตอนนี้มันแบบเร็วมาก เร็วกว่าเพลงปกติอะเพลงปกติโคตรง่ายเลย บารูบารู โอ้เพื่อน ไหวไหมนาย เพื่อนบอกว่าคงบอกว่า เอา B-side fresh ดีกว่าฮะ แก้มือเพื่อนฮะเอา easy ไปก่อนแล้วกันฮะ ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนท่าอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนท่าก็แล้วกันฮะ โอ้โหโคตรยากเลยยากกว่าอันก่อน อะไรอะไรเนี่ย ปีบอบลาบดาดาอุ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ไม่ต้องมาก่อนอันนี้ช่างเหรอ โอ้โหโอ้โห ปีโบลานานา โอ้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  ปีโบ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 ปาปาปา ผูผูแพ้แพ้ผูแพ้โอ้ไม่ทันไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหเละ เดี๋ยวเปลี่ยนแอนิเมชันก่อน โอเค โอเคนะครับผมเปลี่ยนเป็น ท่า ballistic แล้วนะครับในเมื่อเราเอาท่าของ ballistic แล้วเราต้องเอาเพลง ballistic นะครับ เอาในโหมด hard เลยนะฮะ จะได้กดรัวๆแล้วคราวนี้ มาเลยเพื่อน ballistic นะเพื่อน เออ เออ อย่างนี้แหละผมชอบนะอย่างนี้ แบบกดรัวๆเลยฮะ วิกูดกูดได้กูดเฉย พยายามกดมั่วๆไปนะครับถ้าเพลงเร็วอย่างเงี้ยฮะ กดมั่วๆดีที่สุดแล้วนะฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห จริงสิ คือวันนี้นะผมไม่ได้ทักทายช่องเลยว่าผมชื่อช่องอะไรแล้วช่างเถอะครับ เดี๋ยวค่อยทักทายทีหลังก็แล้วกันฮะ ความจริงไม่ต้องทักทายแล้วก็ได้นะตอนนี้มันมาแบบไกลเป็นกลางคลิปแล้วไง เนี่ยมากลางคลิปแล้วไม่ต้องทักทายแล้วก็ได้ฮะ โอเคให้รู้กันไปให้รู้ ไปนะว่าผมคือ Starker นะครับ The Starker Gaming ทำได้ทุกอย่างฮะทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างทุกทีที่ผมกำลังจะตาย <coughs> ตอนนี้คือแบบมันเร็วมาก ไม่น่าเลือกเพลง ballistic เลยนะเนี่ยแล้วทำท่า ballistic ทำไมเนี่ย โกรธใครมาเนี่ย นะโกรธใครมาฮะ ฮะแจ็คโกรธใครมาโอ้โหน้ำลายไหล เพียบเลยฮะ คือเพลงนี้ก็เร็วจริงๆนะฮะ คือแบบเพื่อเขากดทุกปุ่มนะฮะ ใครอยากฮะเดี๋ยว เอาเป็นว่านะฮะถ้าผมลง คลิปนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเล่น Friday Night Funkin' ดีกว่านะฮะ เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวพอผมลงคลิปนี้เสร็จแล้วจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย โอเคนะครับพอลงคลิปนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเล่น Friday Night Funkin' แบบ ของจริงกันเลยนะไม่เล่น Roblox แล้วนะฮะ แล้วผมจะสอนวิธีกดปุ่มเดียวด้วย เดี๋ยวผมจะสอนวิธีกดปุ่มเดียวนะฮะ กดแบบ ปุ่มเดียวอ่ะโกงมันอ่ะคือแบบโกงเกมอ่ะโกงเกม Friday Night Funkin' อ่ะ แบบมือถืออะฮะ ตอนนี้คือผมชักเลยนะ ทำไมเพื่อนเขาแบบ ผมไม่เล่นกับเพื่อนแล้วดีกว่า <laughs> โอเคนะ เอาเป็นว่านะเดี๋ยวผมจะ ไปดีกว่านะฮะ goodbye เพื่อน เอาเพื่อนลงเข้าลงมาแล้ว เปิดเพลงโคค่าเฉยเลยฮะมันไม่แน่ใจว่าชื่อโคค่าหรืออะไรสักอย่างนะฮะ ที่แน่ๆนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นแอนิเมชันของ อันนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นแอสเตอร์ครับที่มันสามารถบินได้ฮะ แล้วก็เปลี่ยนไมค์เป็นไม่ใช่ไมค์เซนไปนะเอาไมค์นี้ดีกว่าดิฟัต ไม่ใช่สิ เอาไมค์ X Mix นะฮะ โอเค ผมจะเปลี่ยนเป็น เพลงเดิมดีกว่านะฮะ original เลยนะฮะโอเคนะฮะ ความจริงรอเน่าก็ง่ายนะ mod รอเน่าอ่ะมันไม่ได้ง่ายหรอกมันยากนะฮะ แต่จะเอาสักหน่อยก็ได้นะฮะ โอเคมาเตรียมตัวนะ นั่นไงมาแล้ว ผมชอบเพลงนี้นะ ผมชอบเพลงโรนัลนะ เอาจริงๆนะ ก็มีความชอบเพลงนี้เหมือนกันนะ โอ้โห นี่ขนาด easy นะเนี่ย ครับ ผมชอบนะอาทิตย์เรียกลากยาวอะ่ะ คือเพลงนี้มันชอบลากยาวฮะ เนี่ยผมชอบท่อนนี้แหละนั่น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 วันนี้เนี่ย เออ ได้แหละ นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น อะไรเราไม่เป็นละ เนี่ย ผมว่ากดมั่วนะฮะ ถ้ามันลากยาวผมก็จะกดแบบ easy อย่างนี้นะฮะ บอกเลยเพลงนี้ทำคะแนนได้สูงมากตรงลากยาวนี่แหละ ส่วนท่านอื่นนะครับ ผมไม่บอกว่ามันจะยากอะไรนะ ความจริงมันก็ไม่ได้ยากนะ ถ้าผมเอา easy เลยแหละ ดูกดว่าป้าบู ผมน่าจะเป็นลมชักนะครับกับเพลงนี้นะฮะ โอ้โห โอ้โห นี่ขนาด easy นะเนี่ย ผมไม่ได้ฝึกมาเลยอะ่ะ นี่นะอ่ะท่อนนี้นะผมชอบนะเออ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 นี่นี่นี่ปึ๊บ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 คือแบบมันต้องใช้แบบหลายๆนิ้วมารวมกันนะฮะ ถ้าเล่นมือถือฮะ เนี่ยเรียงแล้วเรียงแล้วเรียงแล้ว ผมต้องกดตรงนี้ ได้เอาแบดเฉย โอ้เดี๋ยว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  คือแบบมันจะมีชักว่ามันจบแล้วใช่ไหมแต่ความจริงมันไม่ได้จบนะครับ ทุกคนสามารถดูได้นะว่าไอ้ขีดสีฟ้าตรงนี้นะครับ ข้างบนนะ มันจะขีดไปถึงสุดก็คือจบเพลงแล้วนะ แล้วก็รอไปนะ ว่ามันจะจบเพลงเมื่อไหร่นะฮะ คือมันมีการหลอกด้วยไง พอมาแบบเงียบๆสักพักแล้วมันมาเฉยเลยอะ เหมือนเพลง Hex นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเพลง Hex ก็แล้วกันนะครับ เพลงที่มันโจไมโจตลอดเวลานะฮะ ไอเพลง Hex เนี่ยคือแบบ เต้นโจไมโจตลอดเลยอะ <laughs> แต่มันก็ตลกดีนะครับ ผมก็ชอบตัว นิสัยของแล้วก็เพลงของมันนะฮะ คือ Hex ก็จะเป็นหุ่นยนต์นะที่ผมชอบมากนะครับ นิสัยของเขาก็ดีนะฮะ ไม่ใช่คู่แข่งของบอยเฟรนครับ แต่เขามาทดสอบไมโครโฟนเฉยๆครับ เพราะเขาไม่เคยร้องเพลงมานานนะฮะ ไม่ได้ร้องเพลงมานานแล้วนะฮะ มีชักด้วยมีชักด้วยจึ๊กนะครับ โอ้ยน้ำมูกไหลเลย ขอประทานโทษนะครับ เดี๋ยวขอหยุด ข้ามตรงนี้ก่อน โอเคนะ เอาเพลง Hex ดีกว่านะ ผมชอบเพลง Hex นะ เอาดังก่อนนะ เอา Easy ไปก่อนนะ คือเพลง Hex ครับก็จะเป็นเพลงที่แบบ ชิลๆนะครับ สบายๆนะฮะ เรียบง่ายนะครับ คือแบบใน mod จริงๆผมว่าสวยนะ แต่ผมไม่ชอบเพลงสุดท้ายเลยกิมเชอร์เนี่ย เฮกติดไวรัส เสียงหุ่นยนต์นะเขาเป็นหุ่นยนต์นะฮะ สำหรับFriday Night Funkin' สำหรับFriday Night Funkin' ประวัตินะครับ เดี๋ยวผมจะทำ เร็วๆนี้ก็แล้วกันนะ โอ้กดไม่ทันเฉยเลยเนี่ยง่ายขนาดนี้เนี่ยโอ้ย แจ็ค นายต้องมองลูกศรใหม่แล้วล่ะง่ายขนาดนี้ นี่ แจ็คเกิดกาตา ความจริงผมน่าจะเอา normal นะผมไม่ชอบแบบ เร็วๆเลยผมติดเพลงแบบเร็วๆแล้วไง คือเร็วๆแล้วเราจะได้กดมั่วๆไงมันดีฮะแต่พอช้าๆแล้วผมขี้เกียจมองอ่ะ แต่ก็ช่างเหอะ ขอโทษนะครับที่ผมเล่นไม่เก่งนะครับก็คือ ถึงจะเป็นแฟนคลับ Friday Night Funkin' นะแต่ผมก็ ทำไม่ได้ทุกครั้งนะ ดูเหมือนว่าเพื่อนเขาน่าจะมาทวงบัลลังก์คืนนะครับแต่ผมไม่เอานะ นี่ฮะมันเพลงมันแบบได้บรรยากาศครับช้าๆนะสบายๆนะฮะ ทุกเพลงนะครับยกเว้นกินเชอร์นะฮะเพลงสุดท้ายนะที่เฮกติดไวรัสนะครับผมไม่ชอบเลยครับเพลงมันโคตรเร็วเลยแล้วลูกศรโคตรเรียงเลยฮะเรียงกันแบบ มั่วๆเลยฮะ โอ้ย นี่ฮะ easy ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ บอกเลย เดี๋ยวผมขอเล่นเพลง Hex จบแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะจบแล้วนะครับ <laughs> คือ ผมขี้เกียจเล่นแล้วนะครับ คืออาจจะมีคนมาประท้วงนะว่าไหนบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปเต็มนะความจริงไม่ใช่คลิปเต็มนะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เฮกมาแบบประลองฝีมือกับตัวเองหรือคู่ต่อสู้กับเพื่อนบ้างนะ กดทันบ้างซิ <laughs> ความจริงมันง่ายนะครับถ้าเป็นเรียงแบบเมื่อกี้ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วพกแบบ ผมจำลูกศรรัวมาเยอะไงผมก็เลยต้องรีบกดไง <laughs> นั่นแหละ ครับนี่ฮะ ง่ายนะครับสำหรับผมนะครับมอดเฮกง่ายนะฮะ เอาไปลองนะฮะได้นะฮะ หรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะ Roblox ก็ได้นะครับความจริง mod ปกติมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะครับแต่ก็มีความง่ายอยู่ กลิ่นอายของความง่ายก็เล็กน้อยนะครับโอเคนะเราจะมาเพลงแรมนะครับ ซึ่งเพลงแรมนะครับ มันก็จะมีโจไมโจนะครับอยู่อันแรกเลยนะครับโจไมโจนะครับที่พี่แตงฟอชชิ่งร้องนะครับ <laughs> ไปเลยนะฮะ คือทุกเพลงของ Hex นะมีโจไมโจหมดเลยนะฮะ คือโจไมโจเนี่ยนะครับมาจากเพลงของเพลงเฟสของคุณพ่อนั่นนะฮะคุณพ่อตานะฮะ ก็ ไปดูกันเลยไป easy ละ เพลงนี้ผมไม่ชอบเลยมันมีการหลอกแบบ นี่ฮะคือแบบพอมันจะจบแล้วใช่ไหมแต่มันมีแบบตื่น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 อะแบบหลอกเราด้วยอะคือแบบมันไม่จบอะบอกว่ายังไม่จบไงเนี่ย ความจริงเพลงนี้นะฮะมันก็เริ่มยากขึ้นนะ ถ้าใครที่ไม่ใช่มือโปรนะฮะ แต่ผมได้ยินมานะว่าช่องอื่นๆนะครับเพลงนี้เพลงแบบ3เพลงอ่ะมันง่ายหมดเลย แล้วก็เพลงนี้กับอีกอันนึงก็คือเพลงที่3ก็คือ Hello World นะครับ mod Hex ก็จะมีเป็น mod ที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือจะมี4เพลงนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ mod นะที่มี4เพลงฮะ เขาก็คือหุ่นยนต์ฮะหุ่นยนต์ที่นักเป็นเล่นบาสนะนักเล่นบาสนะครับแต่ว่า ดูเหมือนว่านะผมก็ยังไม่คิดว่าครับว่าเขาจะมาร้องเพลงแบบเพราะขนาดนี้ โอเค นะฮะท่อนนี้นะ ผมชอบท่อนนี้นะครับมันแบบ ให้โยกหัวได้ฮะ เราลูกศรแม่งก็ไม่ตรงเลยฮะ ความจริงมันไม่ได้ตังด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 ังนั่นแหละชอบดีชอบนี้ คือลูกศรมันไม่ค่อยตรงอะ ออกแนวแบบเสียงเพลงมันก็ออกแนวญี่ปุ่นนะฮะออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะ ออกแนวญี่ปุ่นหามาอีกแล้ว ตืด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  ความจริงผมก็ชอบเพลงเซนไปนะครับแล้วก็ชอบเซนไปนะแต่ว่าเสียตรงนี้เดียวคือไม่มีคนค่อยชอบนะครับ ไม่ค่อยชอบนะครับเซนไป คนเขาไม่ค่อยชอบเซนไปเท่าไหร่นะครับ เนี่ยตื่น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  นะฮะ คือผมชอบตัวเซนไปนะครับซึ่งผมจะชอบเล่นเพลงเซนไปบ่อยนะครับเพราะผมติดใจไง คือผมเป็นคนที่ชอบเซนไปนะครับแต่ว่า เสียอย่างเดียวก็คือแบบหลายๆคนเขาก็คงไม่ได้ชอบเซนไปนะเขาส่วนใหญ่เขาจะชอบบอยเฟนหรือชอบวิสตี้นะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ เราไปใน Hello World กันเลยครับก่อนที่จะไป Glitcher แล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพลงลับ หรือว่าเพลงที่มันไม่มีอยู่ในเรื่องนะฮะอาจจะเป็นอย่างนั้นนะฮะโอเคไป บอกเลยเพลงที่ยาวมาก มีตั้ง5เพลงนะฮะ ถ้าในนี้แล้วก็มี4เพลงนะครับ ถ้ารวมกันที่หายไปก็คือมี5เพลงนะ เขาจะทำแบบเพลงยาวขนาดไหน โอเคมาครับ อันนี้ผมไม่น่าจะทันนะ เฮ้ยได้เฉย เดี๋ยวไปชมฮะเผื่อเราไม่ได้นะ ยังไงน้ำลายไหลแล้วนะ ความจริง Palworld ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเอาออกมาด้วยนะ คือใน original นะครับ บางเพลงมันก็ไม่ได้ออกมาเลยนะครับ อย่างเช่นเพลง Salt ของ Spooky Month นะครับ ของ Skip and Pump ครับ ก็ไม่ได้ออกมานะครับ ส่วนเพลง MI อะไรนะ MING อะไรของคุณแม่ของแม่ยายอ่ะ ก็ไม่ได้เอาออกมาเหมือนกันนะครับ ของ mod นี้อ่ะ ไม่ใช่ mod สิ ของ Roblox อันนี้นะครับ ของไออีเวนต์อะไรสักอย่างนะฮะผมจำไม่ได้แล้วชื่อ แต่มันจะมี Friday Night Funkin' ด้วย นะผมไม่ทันแล้วไง บอกเลย มันก็เริ่มยากนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้ฝึกมานะคือแบบตั้งแต่ตอนนี้แหละยาก แต่เพลงแรกผมว่ามันก็ ไม่ยากนะ ถ้าจำได้นะครับ มันจะมีอยู่3วันเอ้ย3ตอนนะฮะ คือตอนเช้า อุ๊ยอะไรเนี่ย มันจะมีอยู่ตอนนะครับ ก็คือจะมีตอนเช้าตอนเย็นแล้วก็ตอนกลางวิน เอ้ย ตอนกลางวินนะแล้วตอนกลางคืน อันนี้ก็มาจากเพลงคุณแม่นะครับ Wait a Minute เนี่ย As Day by Day ก็เหมือนกันนะฮะ มาจากเพลง อะไรอะเพลงอะไรอะ ไม่แน่ใจว่าเพลงอะไรนะของคุณแม่นะ ไม่แน่ใจนะเอาจริงๆ ผมไม่ได้ฟังเลยว่ามีโจไมโจไหมเนี่ย คือแบบมัวแต่พูดไง เออ จบสักที ต้องเพลงรู้สึกมันจะสั้นนะ โอเคนะ ต่อไปก็คือ Grincher นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่ผมไม่ชอบเลยนะครับ ลูกศรโคตรเรียงเลยนะครับ แต่เราจะมาลองใน Easy กันก่อนนะฮะ มา เตรียมพร้อมนะครับ บือ ชื่อฉากนี้ก็คือเป็นเฮกติดไวรัสนั่นเองนะครับ เนี่ย มาแล้ว เตรียมกดรัวๆนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ย ผมได้เฉย อาจจะมีน้ำแบบเหงื่อตกนิดหน่อยนะครับ ของตัวเฮกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ของตัวแจ็คนะครับ พูดผิดโทษทีฮะ ก็เห็นมันเป็นหุ่นยนต์เหมือนกันไง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเท่านี้ผมโอ้โหจะล้างทิ้งล้างทิ้ง มันจะมีอยู่ กลางเพลงมั้งฮะ ที่มันจะเปลี่ยนเป็นแบบสีแดงกับสีฟ้านะครับ ของเฮกก็จะเป็นสีแดงแล้วของ Boyfriend ก็จะเป็นสีฟ้านะแล้วตัด Girlfriend ไปอะฮะ เออเนี่ยท่อนนี้ฮะ มันก็จะเปลี่ยนนะ แล้วจะรู้สึกจะมีท่อนหนึ่งอะที่มันเป็นแบบ ที่เราให้เรากดแบบลูกศร ซ้ายขวาบนล่างครับ แบบรัวๆเลยครับ ทุกปุ่มฮะ แบบ ซ้าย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 ขวาขวาขวาบนบนบนล่างล่างอะไรประมาณนะครับ ตอนนั้นที่ผมได้ยินพี่แตงเขาบอกน่าจะเป็นแบบเครื่องรวนนะเครื่องรวน ที่มันตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้ออะไรประมาณนั้นนะที่ผมจำได้นะ เฮ้ย เหมือนไม่ยากอ่ะ เอ้ยหรือว่าผมทำได้แล้ววะ โอ้ยกดผิด ลูกศรมันก็เล็กด้วย เฮ้ย ไม่ใช่อันไม่ใช่ลอดยาวนะ นี่อย่างนี้ฮะ รู้สึกว่าผมเนี่ยฮะลูกศรมันเรียงชอบเรียงฮะ อย่าไปบ่นมาเลยนะฮะเพลงมันก็เป็นเพลงไปฮะ เพลง Friday Night Funkin' ก็รอให้เราเล่นกันนะฮะมันก็สนุกดี บอกเลย ความจริงผมไม่ได้เก็บเพลงนี้นะผมชอบนะคือแบบเพลงนี้เป็นเพลงในดวงใจของผมอีกอันหนึ่งเลยนะ เนี่ยฮะอันเท่านี้นะฮะ เนี่ยฮะมันกดทุกปุ่มเลย เบอร์บีบายบีบายบีบายแล้วก็กดปุ่มทุกปุ่มนะครับมันได้ perfect มันได้แบบ นี่หมดเลยนะครับแต่ผมอาจจะได้ bad นะครับเพราะว่าจะมีเว้นบ้างนะครับตรงลูกศรซ้ายนะฮะ เออได้จริง ได้กับผีสิ <laughs> พูดหยาบขออภัยนะฮะโอ้ยลืมพูดเลยโอ้โหนั่งชิวอยู่เมื่อกี้ โอ้โห โอ้โหไม่ทันแล้วฮะ คือปุ่มมันแบบ ช่างเหอะ แหมซิกนะซิก จบเพลงแล้วนะฮะ กับเพลงสุดท้ายนะครับที่ผมไม่แน่ใจว่าจะเล่นทันหรือเปล่าแต่ผมจะเล่นให้ก็แล้วกันฮะ เพลงนี้มันไม่ได้มีอยู่ในเรื่องนะ เออเพลงนี้แหละ Friday Night เพลงจากต้นฉบับเป็นหน้า please enter อะไรนั่นน่ะ เพลงต้นนะเพลงต้นของ Friday Night Funkin' นะ เออผมชอบนะ อ๋อจำได้แล้วฮะเพลงนี้ผมเคยฟังแล้ว อ๋อโอเคโอเคจำได้แล้ว ใช่ฮะเพลงนี้คือออกแนวญี่ปุ่นจริงๆนะฮะ ผมนึกว่าเพลง2ซะอีกเมื่อกี้ อ๋อผมนึกว่าเพลง3นะเมื่อกี้ ผมจำไม่ได้แล้วอะ ใช่นะเพลงนี้ออกแนวญี่ปุ่นจริงๆอะ แล้วผมจะตัดไปตอนที่ผมเล่นเสร็จก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้กล้องเอ้ยไม่ต้องตัดก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะได้ให้ทุกคนได้รู้นะว่าผมก็ เก่งเหมือนกันเอ้าเก่งแล้วทำไมเหงื่อตก Friday Night Funkin' <laughs> Mix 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 โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ ไอตรง mix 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 ตรง ท่อนขวารัวๆนั้นมันต้องมีเว้นด้วยนะครับผมแบบกดรัวๆเลย นี่ ส่วนใหญ่นะครับคนที่แบบขี้เกียจเล่น Friday Night Funkin' เขาจะชอบตอนท่อนที่ยาวๆอย่างนี้นะฮะคือแบบมันง่ายดีนะฮะ อืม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  เฮ้ย เฮ้ย แล้วมันจะโอเค มันเว้นเยอะมาก เออ กูดกูด ไม่เก่งจริงอย่ามาบอกพี่ เออ ชอบท่านี้ฮะ แบบมันเสียงเป็นเสียงหุ่นยนต์ดีนะ อ้อ ใน mod นี้ฮะ มันมีเนื้อเรื่องด้วยนะฮะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับ boyfriend ก็พูดภาษามนุษย์เป็นแล้วนะฮะ ไม่ได้พูดโปปิโปแล้วนะครับ แบบโปปิโปสกูดูปั๊บอะไรประมาณนั้นแล้วฮะ คือ mod นี้เขาอาจจะให้แบบมันพูดด้วยกันแบบโต้เถียงได้ไง ความจริง boyfriend ก็พูดแบบภาษามนุษย์ได้นะ แต่เขาหลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดกับคนอื่นนะ ก็เลยพูดเป็นโปปิสกูดูปั๊บอะไรประมาณนั้นครับ นี่ผมดูมาจากพี่แตงวอชิงนะ ไอตอนที่สรุปนะว่า มีอะไรที่เราขาดไป Easter egg อะไรประมาณนั้นครับ คลิปน่าจะนานแล้วแหละ เอาเป็นว่าผม ถ้าสมมตินะ ถ้าผมไปแข่งกับพี่แตง for watching อ่ะ ผมน่าจะแพ้นะ เพราะว่าผมว่า พี่แตงเขาเก่งฮะเขาใช้แบบคีย์บอร์ดไง ผมใช้มือถือแล้วมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ โอ้เดี๋ยว อ๋อ มีอันนี้อีกแล้วเนี่ย <laughs> ตกใจหมดเลยได้ว่าจบแล้วนะครับ โอ้ เหนื่อยมากนะครับ กดนิ้วนานเลย โอเคนะ ก็สมควรแต่เวลานะครับ ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เออ ว่าแต่ พอผมมาเล่นไอ้เจ้าตัวแจ็คนี่คือแบบ มุมกล้องมันไม่ bug เลยนะ เอาจริง ๆ นะฮะ เอาจริง ๆ นะฮะ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ